Family Pink
สิงโตนั้นเป็นเจ้าป่าล่าเหยื่อมาเอาให้ลูกกิน ฝ่ายลูกสิงโตดมกลิ่นก่อนจะกินก็ต้องคำราม สิงโตนั้นเป็นเจ้าป่า ตื่นเช้ามาส่งเสียงคำราม สัตว์น้อยสัตว์ใหญ่เกรงขาม เสียงคำรามสิงโตเจ้าป่า โฮกโฮกโฮกเออ เออ โอ้โอ้สิงโตคำรามแบบนี้เหรอ ฮะ สิงโตคำรามแบบนี้อะลูก เหรอ เหรอคะ อ๋อ
ขอฝากช่องในเครือของเราด้วยนะคะ
กรุ๊ปบอร์ดพาเพลินมาแล้ว
กรุ๊ปบอร์ดพาเพลิน เป็นการใช้ชีวิตของคนตาบอด
บอร์ดพาเพลินมาแล้วเจ้า
กินแบบบอดๆ ทำอาหารแบบบอดๆรีวิวแบบบอดๆ
กอดพาเพลินมาแล้วค่ะ
ใครอยากสัมผัสว่าชีวิตของคนตาบอดเป็นเช่นไร เข้ามาติดตามได้ในกรุ๊ปบอร์ดพาเพลินนะจ๊ะ รักเด็ก ชอบเด็ก และสัตว์เลี้ยง รีวิวของเล่น อยากย้อนไปในวัยเด็ก ต้องติดตามช่องนี้เลย Family Pink ค่ะ หยิบยกตัวละครในเกม The Sims Free Play มาทำเป็นนิยายกึ่งละคร
ชินรี่ขา นั่งรอตรงเก้าอี้นี้ก่อนนะคะพี่นัทมีเรื่องจะคุยกับอาชัชสักครู่เดี๋ยวพี่นัทกับอาชัชออกมาหานะคะ
ร่วมจินตนาการไปด้วยกันกับ Story Pink นะคะ
คุณฉันมี
ฝาก Subscribe ไลค์แชร์ และช่วยคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หน่อยนะ